ในที่สุดก็ไปหาสูตรมาฮื้อจนได้บราวนี่แบบบ่ต้องใจเตาอบ สูตรนี้เนื้อฉ่ำมากเลยครับ เตรียมกะละมังใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยเนยอุ่น จากนั้นก็ปั้นให้เข้ากันแล้วใส่ไข่ไก่ลงไปตีจนฟูเลยนะครับ จากนั้นก็เอาแป้งอเนกประสงค์ใส่กระชอนคึดใจใต้ไข่มาใจผงโกโก้ผมจนหมดบ่ฮู้ สูตรวันนี้ผมจะลองใจบูมโกโก้พาดผมจะเอามาผสมใจแตนโกโก้ ปกติชงดื่มเข้มข้นขนาด จากนั้นก็ใส่เกลือแล้วหล่อนแป้งลงไปได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาแป้งที่เราผสมใส่ลงไป ผมจะค่อยๆแบ่งใส่เป็นสองรอบนะครับ ใส่ครบหมดแล้วก็เร่งเครื่องตีให้ไว พอแป้งได้ตีแล้วก็พักไว้ได้เลยครับ ก่อนจะเอาไปนึ่งก็ตัดกระดานรองถาดก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเนื้อบราวนี่เทใส่ได้เลยครับ จากนั้นก็ปาดๆให้มันเต่ากันเหียนหน่อย ก็ไปตั้งหม้อนึ่งให้ฮ้อน เอาบราวนี่ขึ้นนึ่งได้เลยครับ ผมจะใช้ไฟอ่อนนึ่งประมาณสามนาที แค่นี้ก็ได้สูตรบราวนี่แบบบ่ต้องใช้เตาอบแล้วครับ พอพักให้เย็นแล้วก็เอามีดแบ่งได้เลย ตัวเนื้อมีความฉ่ำน้ำบ่แห้งครับ งานนี้ต้องยกคือบูมโกโก้พัด นอกจากจะเป็นเครื่องดื่มคุมความหิวได้แล้ว ก็เอามาทำขนมได้ ที่สำคัญมีไฟเบอร์ในตัวตัวนะครับ ใครสนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ที่หน้าโปรไฟล์